เก้าอี้นั่งอาบน้ำตัวช่วยดีๆที่จะมาช่วยแก้ปัญหาความปลอดภัยกับผู้ใช้งาน สวัสดีค่ะ มีใครพอจะทราบไหมคะว่าผู้สูงอายุ ผู้พิการ หรือคุณแม่ตั้งครรภ์ต้องประสบพบเจอปัญหาหรือความท้าทายหลายประการในการอาบน้ำซึ่งส่งผลต่อความปลอดภัย ความสะดวกสบาย รวมไปถึงสุขอนามัยด้วยค่ะ แล้วจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเรามีเก้าอี้นั่งอาบน้ำดีๆสักตัว และ Bcosmo ขอแนะนำเก้าอี้นั่งอาบน้ำ Y7982L สีฟ้ารุ่นนี้โครงสร้างทำจากอลูมิเนียมอลลอยจึงมีน้ำหนักเบา ทนทานและไม่เป็นสนิม ด้านที่นั่งเป็นพลาสติก ABS แข็งแรงทนทาน ตัวเบาะมีรูระบายน้ำทำให้น้ำไม่ขัง ไม่เกิดคราบเหลืองหรือเกิดการแตกร้าวของพลาสติก และไม่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค ผู้ใช้งานสามารถนั่งอาบน้ำได้อย่างสบายใจเลยค่ะ เก้าอี้นั่งอาบน้ำตัวนี้สามารถปรับระดับได้ถึง 5 ระดับค่ะ เพื่อให้เหมาะสมกับสรีระของผู้ใช้งานแต่ละท่าน เพราะหากเก้าอี้ปรับความสูงไม่ได้ หรือปรับได้ไม่เหมาะสมกับสรีระของผู้ใช้งาน อาจทำให้การลุกการนั่งมีความลำบาก เพิ่มความเสี่ยงในการหกล้ม ซึ่งเก้าอี้นั่งอาบน้ำรุ่นนี้นะคะ มีจุกยางกันลื่นให้ถึง 4 ขาเลยค่ะ เพื่อป้องกันการลื่นไถลขณะใช้งาน บอกเลยนะคะว่าตัวนี้เน้นความปลอดภัยสูง หากจุกยางเสื่อมสามารถซื้อแยกได้ค่ะ ขนาดของที่นั่งกว้างคูณยาวอยู่ที่ 48.5 คูณ 29 เซนติเมตร ขนาดของเก้าอี้มีความกว้างอยู่ที่ 39.5 เซนติเมตร มีความยาวอยู่ที่ 35 เซนติเมตร และมีความสูงอยู่ที่ 73-83 เซนติเมตร ขนาดพนักพิงหลังกว้างคูณยาวอยู่ที่ 48.5 คูณ 29 เซนติเมตร เก้าอี้ตัวนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 3.6 กิโลกรัม น้ำหนักเบาเหมาะกับพกพาไปทุกๆที่ค่ะ เก้าอี้นั่งอาบน้ำ Y7982L สีฟ้ารุ่นนี้เหมาะสำหรับทุกท่านที่ต้องการความมั่นคง ความสะดวกสบาย และความปลอดภัยในขณะอาบน้ำ โดยเฉพาะผู้ที่มีข้อจำกัดด้านการเคลื่อนไหว หรือต้องการอุปกรณ์ช่วยในการทรงตัว และที่ Bcosmo ก็ยังมีเก้าอี้นั่งอาบน้ำอีกหลายรุ่นให้เข้ามาเลือกชมเลือกซื้อค่ะ และหากสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Bcosmo ทั้ง2สาขานะคะ สาขาพระราม 2 และสาขารังสิต หรือช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้เลยค่ะ วันนี้ Bcosmo ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ